สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัครภา อติเรก ชื่อเล่นชื่อปีเก้ค่ะ อายุ สิบแปด ปี อยู่มชั้นม .หก โรงเรียนวัดนวลนรดิศค่ะ เอ่อแผนแผนการเรียนคณิตวิทย์ คณะภารกิจก็คือคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒค่ะ
น้องปีเก้ครับมาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศดูเกรดเฉลี่ยแล้วพี่ลาเต้ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้เลยครับเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันคงไม่ถูกกันแน่นอนเกรดเฉลี่ยเขา สามจุดเก้าหก ถามก่อน สามจุดเก้าหก ไม่ถามเลยว่าเอ่อเก่งวิชาอะไรถามเลยว่า สามจุดเก้าหก เนี่ยพลาดวิชาอะไร
วิชาเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์ในสังคมอะนะ
วิชานี้ได้สามจุดห้าค่ะเป็นวิชาเดียว
แต่วิชาอื่นเราเหมาสี่มาหมดเลย
ใช่ค่ะ
มาถึงการออดิชั่นวันนี้ครับน้องปีเก้เข้าไปฐานออดิชั่นเป็นยังไงบ้างวันนี้น้องปีเก้แต่งตัวมาแบบนี้เดาว่าเต้นบีบอย
<laughs> วันนี้มาร้องเพลงค่ะ
มาร้องเพลงเลือกเพลงอะไรมา
เป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นชื่อ Endless Story ของยูนาอิโตะค่ะ
If you haven't changed your mind そばにいてほしいよ Tonight 強がることに疲れたの幼すぎたの Every time I think about you baby 今なら言える I miss you It's so hard to say I'm sorry 例えば誰かもためじゃなくあなたのために歌いたいこの歌を終わらないストーリー続くこの輝きに Always 伝えたいずっと永遠に終わらないストーリー続くこの輝きに Always 伝えたいずっと永遠に。
เห็นเขาบอกห้องนั้นมันมีให้ให้ตอบคำถามด้วย
ใช่
ปีเก้โดนคำถามอะไร
หนูโดนถ้าอยากให้เป็นโรคหนึ่งโรคจะเป็นโรคอะไร
ถ้าเป็นโรคก็เป็นหวัดค่ะ อยากเป็นเป็นไข้หวัดเพราะว่า รักษาง่าย แล้วก็เป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายค่ะ
วัดนวลนรดิศกับน้องปีเก้เนี่ยถ้าได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสี่กัปตัน โรงเรียนนี้หรือตัวชีวิตน้องปีเก้เองเนี่ยมีอะไรให้น่าติดตามไหม คือถ้าเขาได้มาเป็นหนึ่งในสี่กัปตันจะได้เห็นอะไรใน story ของน้องปีเก้บ้าง
ก็อย่างอื่นเลยก็คือการเตรียมตัวของหนูการสอบเอนทรานซ์ว่าหนูจะเตรียมตัวยังไงทีนี้ที่โรงเรียนก็การเรียนที่วัดนวลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างโรงเรียนมีตรงไหนน่าสนใจซึ่งทุกคนอาจจะได้เห็นมุมที่โรงเรียนอื่นอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อืม อืม เออ เออเออ เอาล่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้น้องปีเก้โฆษณาเชิญชวนเพื่อนๆมาโหวตหน่อยถ้าใครเข้ามาเป็นหนึ่งในสิบผู้เข้ารอบอ่ะมาโหวตน้องปีเก้หน่อยครับ
ค่ะสำหรับเอ่อปีเก้นะคะก็ ถึงเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันหรือว่าถึงแม้จะไม่ใช่ก็ตามก็อยากให้ช่วยโหวตให้เก้ด้วยนะคะเก้จะพยายามทำให้เต็มที่ก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะโหวตให้ด้วยนะคะ
โหวตเยอะๆเลยนะครับน้องคนไหนที่อยากตามติดชีวิตของเด็กม .หก คนหนึ่งที่เอ่อเรียกได้ว่าวางแผนไว้อย่างรัดกุมมากนะฮะอยากเข้าหมอแล้วก็มีการเผื่อใจด้วยก็นี่แหละครับจำหน้าเขาไว้ให้ดีน้องปีเก้จากโรงเรียนวัดนวลนรดิศครับบ๊ายบาย